สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้ในวันเด็กแห่งชาติก็ขอให้น้องๆทุกๆท่านจงมีแต่ความสุขสนุกในสิ่งที่กำลังทำไม่ว่าจะเรียนหรือช่วยกิจกรรมต่างๆในทุกๆเรื่องขอให้มีความอดทนและอดกลั้นและน้องจะประสบความสำเร็จอย่างลูกชายแห่งชาติไรอัลกาจบัณฑิตวันนี้น้องมีโพสต์แรกในวันเด็กเป็นข้อความที่ห่วงใยเพื่อนๆนะครับน้องมีโพสต์รูปความน่ารักสมัยเด็กพร้อมข้อความว่าวันเด็กแล้วนะก็ให้เพื่อนๆเลิกหลอกเด็กสักทีคุกนะเฮ้ยแฮชแท็กไรอัลกาจบัณฑิตอันนี้จะให้ฮาดีหรือจะสงสารเพื่อนดีพร้อมมีเม้นแกงรูปตัวเองอีกด้วยนะครับว่าห้าขวบนะนะอัดแก๊สไรเข้าไปลูกแม่เลยตอบกลับไปว่าอัดนมเต็มๆส่วนแม่ๆก็มีเม้นความน่ารักมาด้วยนะครับเช่นแม่ครูวรรณาบอกว่าถ้าหลอกเด็กในรูปนี้จะคุกไหมนะเผอิญไม่กลัวคุกจ้าผอ.กันนิกาบอกว่าสุขสันต์วันเด็กนะจ๊ะเด็กชายกาดมีความสุขมากๆนะแม่วรรณาบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่นาเอาข้าวผัดกับโอเลี้ยงไปเยี่ยมเองค่ะแม่แดงบอกว่าน่ารักมากครับและนี่ก็เป็นตัวอย่างเม้นน่ารักของแม่ๆนะครับและย้อนกลับไปหลังจากที่น้องได้ประกาศให้เป็นสุดยอดคนบันเทิงแห่งปีต้นสังกัดยุ้งข้าวเรคคอร์ดก็ออกมาร่วมแสดงความยินดีกับน้องด้วยนะครับโดยมีโพสต์ข้อความยินดีกับน้องไรอัลกาจบัณฑิต ขอแสดงความยินดีกับไรอัลกาจบัณฑิตจำปาสินกับรางวัลสุดยอดคนบันเทิงแห่งปี Thailand Top Vote สองพันยี่สิบสี่ รวมทั้ง เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า ด้วยนะครับส่วนน้องไรอัลก็มีโพสต์ขอบคุณทุกๆพลังแห่งความรักเมื่อคืนที่ผ่านมาเมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาทีมีข้อความว่าขอบคุณพลังรักจากแม่ๆนะครับขอบคุณทุกๆคะแนนโหวตรักครอบครัวใหญ่ของหนูที่สุดไรอัลกาจบัณฑิตไรอัลไมค์หมดหนี้ยุ้งข้าวเรคคอร์ดและสุดท้ายในคลิปนี้วันนี้เจอกับน้องได้ทางไลฟ์สด สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับงานปิดที่กาฬสินธุ์สำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับลูกชายแห่งชาติไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องไรอัลกาจบัณฑิตแม่อังและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับขอบคุณครับ